แล้วเมื่อกี้ไส้กรอกกินไปซะแล้วดีมเอาไส้กรอก ห่อไส้กรอกไง
โอ้โห ทำไม่ทันเลย
นับตังค์
ไม่ได้ประสบการณ์นั่นน่ะ
การกินเองนะ นักเลงพอโอเคไหม เอาไส้กรอกอีกไหม
สวัสดีครับทองแดงแหลงกลางมาแล้วครับวันนี้ทองแดงพาเที่ยวจะพาเพื่อนไปเที่ยวที่ไหนติดตาม ชมกับทองแดงไปเลยครับผม วันนี้ทองแดงพาไปนี่เลยครับ ล่องแพพะโต๊ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้จัดระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับทองแดงเอาภาพมาให้ดูกันย้อนหลังนะครับเผื่อใครเห็นใครชอบเดี๋ยวปีหน้าเพื่อนๆลองติดตามกันไปดูว่า จะสนุกสนานขนาดไหนแต่ทองแดงต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับว่า ทองแดงไม่ได้พาไปล่องแพนะครับพอดีติดภารกิจบางอย่างนะครับเอาเป็นว่าทองแดงมากางเต็นท์ที่นี่แล้วก็ มานี่เลยเปิดเมืองกินฟรีที่พะโต๊ะ เชิญเพื่อนๆ ติดตามชมกับทองแดงไปเลยครับว่ามีที่ไหนต่อที่ไหนกันบ้างชมบรรยากาศกันนะครับว่าที่นี่ที่พะโต๊ะ เมืองในหมอกนะครับเช้าๆโอ้หมอก อลังการงานสร้าง เต็มไปหมดเลย ดูนะครับว่าเพื่อนมาจากทั่วทุกสารทิศนะครับ มาจากหลายที่ต่างถิ่นต่างที่นะครับมากันเต็มเลยคนเยอะแยะเลยครับ ก็เขาจัดกัน อย่างสนุกสนาน ดูนะครับมีถ้วยขายตั้งแต่ทางเข้าเลยถือว่าเป็นการช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ใบละสามสิบห้าบาท ถือถ้วยหนึ่งกินได้หลอดทั้งงาน การเดินทางก็ไม่ยากครับ ถ้ามาจากชุมพรเจอสามแยกพะโต๊ะก็เลี้ยวขวากันเลยถ้ามาจากสุราษฎร์นะครับ เลย สี่แยกหลังสวนมาหน่อยนึงแล้วก็มาเจอสามแยกพะโต๊ะเลี้ยวซ้ายครับขับยาวไปเลย ไม่กี่สิบโลครับผมไปสักพัก เดี๋ยวก็ ไปเจอเลยอยู่ริมถนนครับหน้าที่ว่าการอำเภอพะโต๊ะ และเอาวะไม่หลงแน่ ก็เพื่อนๆก็ เชิญไปดูกันแล้วกันครับว่า สนุกสนานบรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างติดตามชมกันเลยครับ
มาร่วมกิจกรรมงานล่องแพพะโต๊ะและเปิดเมืองกินฟรีที่พะโต๊ะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว
นะครับ
อย่างได้โยอย่างได้โย
แต่ต้องให้นายกเปิดงาน
ให้นายกเปิดงานก่ นะครับให้นายกเปิดงานท่านที่มาถึงหรือว่าเพิ่งจะเดินนะครับอยากจะทานอะไรอยากจะสัมผัสวิถีชีวิตของพะโต๊ะแบบไหนยังไงวันนี้ถ่ายทอดมาทางอาหารหวานคาวขนมนมเนยและเครื่องดื่มจะเป็นร้อนเป็นเย็นมีบริการกว่าสองร้อยบูธทั่วทั้งงานเลยครับ
ครับผม ครับนี่ก็ขอบอกพ่อแม่พี่น้องว่าเวทีกิจกรรมผมมากจะดูครับ
ขออนุญาตไม่พูดไม่เดียครับตอนนี้ได้เวลาผมขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่ Facebook Live ก่อนนะครับเพราะว่าใกล้เวลาที่จะเปิดเมืองกินฟรีแล้วนะครับจะได้นำเข้าสู่การถ่ายทอดสัญญาณภาพและเสียงซึ่งในขณะนี้ท่านนายกนพพรดุสิตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะครับก็มาถึงบริเวณงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับขออนุญาตทุกท่านนะครับนำเข้าสู่การถ่ายทอดสัญญาณภาพและเสียงแล้วก็
ครับผม ครับ
พิธีเปิดกิจกรรมเปิดเมืองกินฟรีงานเทศกาลล่องแพพะโต๊ะเชิงอนุรักษ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับที่มารวมตัวกันที่อำเภอพะโต๊ะและรับชมผ่านทาง Facebook Live ของงานล่องแพพะโต๊ะ สองห้าหกเจ็ด
ทำไมนะ
แล้วก็ถ่ายทอดสัญญาณภาพและเสียงผ่านทาง Facebook Live นะครับโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรครับกิจกรรมเปิดเมืองกินฟรีนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมที่สำคัญของงานเทศกาลล่องแพพะโต๊ะเชิงอนุรักษ์ซึ่งชาวอำเภอพะโต๊ะทั้งในส่วนของภาครัฐภาคเอกชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมไปถึงพี่น้องประชาชนชาวอำเภอพะโต๊ะและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาควบคู่กับการจัดงานเทศกาลล่องแพพะโต๊ะเชิงอนุรักษ์มาโดยตลอดครับสำหรับพิเศษในปีนี้นะครับขยับขยายเวลาจากที่เคยจัดงานสองวัน
เราเรียกคนอื่นหรือเปล่า เป็นไงบ้างล่ะครับเพื่อนๆนี่ขนาดทองแดงให้มาดูแค่น้ำจิ้มนะครับ เขายังไม่เปิดงานเลยทองแดงมาเก็บภาพก่อนเลยว่า ของมันจะมีเยอะแยะขนาดไหนแต่ก็ ดูแล้วมีเยอะจริงๆมีสารพัดครับ บอกก็บอกไม่หมดแล้วครับเพราะมันเยอะมาก หมูย่าง เอ่อกุ้งย่าง ยำต่างๆเอาคร่าวๆนะครับ น้ำหวาน ขนมนมเนยโอ้ เต็มไปหมดครับถ้าเพื่อนๆสงสัยว่ามันมีอะไรมากอีก ก็ไม่ยากปีหน้ามาเลยเพื่อนๆ เขาจะจัดประมาณว่าประมาณนะครับ อาทิตย์ที่สองของเดือนกุมภาพันธ์ทุกปีแล้วครับเสาร์อาทิตย์เตรียมตัวฟังข่าวไว้ตา และรับรอง มาผิดหวังไหม นี่แหละครับเห็นไหมครับเขาร่วมด้วยช่วยกันแต่ละหมู่บ้าน แต่ละชุมชนนำอาหารกันมานะครับ แล้วก็มาเซลฟ่งเซลฟี่กันตามเรื่องตามราวนะครับงานใหญ่โต สนุกสนานครับ นี่แค่ไม่เริ่มเลยนะครับเนี่ยที่ทองแดงเดินถ่ายเก็บภาพมาให้เพื่อนๆดูอะครับ ดูแล้วครับว่าสนุกสนานขนาดไหน เดี๋ยวพอว่าเริ่มงานปุ๊บโอ้ทางแทบไม่มีที่เดินครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคอยดูอันนี้ก็เก็บภาพไปเรื่อยๆ ทองแดงก็เดินไล่เก็บภาพให้เพื่อนๆได้ชมกันอย่างจุใจ ให้เต็มอิ่มกันไปเลย ดูสิว่าบรรยากาศจะสนุกสนานขนาดไหน ดูเถอะครับ ร่วมชักรูปกันถ่ายภาพกันเซลฟี่กัน โอ้ แล้วสวยๆเพนี่ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนเก่าคนแก่คนอาวุโสอาย มีทุกคนนี่ก็บอกว่าอย่าออกกล้องทองแดงหน่อยค่ะจัดไปสิครับ จัดไปกล้องทองแดงรับได้หมดนะครับ เนี่ยครับ ว่าดูครับว่า ต่างคนต่างถิ่นคนต่างถิ่นคนต่างจังหวัดต่างอำเภอ มารวมที่นี่แล้วครับมารวมกันอยู่ตรงเนี้ย ของกินเต็มไปหมด ก็สนุกสนานกันไปดูนะครับเพื่อนๆ ถ้าทองแดงให้ดูแบบธรรมดาก็สองชั่วโมงก็ไม่หมด <laughs> ก็เนี่ยแหละครับเร็วนิดนึงเร็วนิดนึง ก็ถ้าติดภาพใครติดหน้าใครไม่อนุญาตก็ต้องขออภัยนะครับอย่าว่าทองแดงกันแล้วกัน ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ งานส่วนหนึ่งของ อำเภอพะโต๊ะไปในตัวนะครับ ดูนะครับว่า สนุกสนานเฮฮาของกิน ข้างๆเต็มไปหมดเลย
นะครับและชาวอำเภอพะโต๊ะ ทุกๆคนนะครับ มีความรู้สึกนะครับยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่มีโอกาสได้ต้อนรับนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และคณะนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยว ทุกๆท่านนะครับที่มาเที่ยวอำเภอพะโต๊ะ
สวัสดีครับ
ในวันนี้นะครับ วันนี้
เออทราบเออทราบมาทราบมากันใช่ไหม
เป็นวันสำคัญนะครับของอำเภอพะโต๊ะนะครับเนื่องจากว่า ในทุกๆปีนะครับ ในช่วง อาทิตย์ที่สอง
หลังจากเจอพักพวกเพื่อนฝูงทักทายตามภาษาแล้วนะครับก็ต่อกันเลยครับมานี่เลยไปดูบอกไฟ สงสัยจังทองแดงว่าบอกไฟมันคืออะไร ต้องเข้าไปถามนะครับว่าบอกไฟอะไรที่กำลังย่างยากอยู่เนี่ย ชาวบ้านก็บอกว่าบอกไฟคืออันนี้ครับ อะไรเพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่ามันคืออะไร ถามไปถามมานะครับข้าวเหนียวแล้วครับย่าง แถวนี้เขาเรียกว่าบอกไฟ <laughs> ได้ความรู้ใหม่มานิดหนึ่งแล้วก็หลังจากดูบอกไฟแล้วก็ดูนะครับ ก็มาอีกอีกด้านหนึ่งนะครับของถนนนะครับ ก็มีหลากหลายเหมือนเดิม ของกินเยอะแยะ โดนนักสองสามร้านก็อิ่มแล้ว <laughs> ก็นี่แหละครับที่เหลือก็เก็บภาพให้เพื่อน ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่า สนุกจริงๆ <laughs> ภาพยืนยันได้ครับ ไปเลยครับชมกันต่อไป
นายกประยูรแดงสกลนายกเทศมนตรีตำบลพะโต๊ะนะครับนำคณะผู้นำท้องถิ่นนะครับได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดกิจกรรมเปิดเมืองกินฟรีต่อท่านประธานในพิธีครับเรียนเชิญท่านนายกประโมประยูรแดงสกลนายกเทศมนตรีตำบลพะโต๊ะท่านนายกปราโมทแก่นปูนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพะโต๊ะท่านนายกอิทธิพลภูลศรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากทรงท่านนายกนุชนาถทวิชศรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระรัตน์ท่านนายกสุธรรมทิพย์มโนสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปังหวานครับและก็ในลำดับนี้เรียนเชิญท่านนายกประยูรแดงสกลครับได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดกิจกรรมต่อท่านประธานในพิธีเรียนเชิญครับ
เรียน นายนพพร ดุสิตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ประธานในพิธีเปิดงานกิจกรรมเปิดเมืองกินฟรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เคารพ ผมนายประยูรแดงสกลนายกเทศมนตรีตำบลพะโต๊ะ ในนามคณะกรรมการจัดงาน ต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้สละเวลามาเป็นประธานในพิธีเปิดงานกิจกรรมเปิดเมืองกินฟรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ กิจกรรมเปิดเมืองกินฟรีเป็นหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญของงานเทศกาลล่องแพเชิงอนุรักษ์ซึ่งชาวพะโต๊ะทั้งในส่วนของภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนชาวอำเภอพะโต๊ะ และพื้นที่ใกล้เคียงได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดขึ้นควบคู่กับการจัดงานเทศกาลล่องแพเชิงอนุรักษ์มาโดยตลอด การเปิดเมืองกินฟรีมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักท่องเที่ยวและผู้มาเยือนพะโต๊ะได้ลองชิมอาหารพื้นบ้านพื้นถิ่น โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนอกจากค่าอุปกรณ์หรือถ้วยสำหรับใส่อาหารที่สามารถจะนำไปเป็นที่ระลึกได้อีกทางหนึ่งด้วย ซึ่งอาหารและเครื่องดื่มที่นำมาบริการฟรีในครั้งนี้ ได้มาจากความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของ หมู่บ้านทั้ง สี่สิบหก หมู่บ้านส่วนราชการรัฐวิสาหกิจ องค์กรกลุ่มบริษัทห้างร้านรวมทั้งภาคเอกชนในอำเภอพะโต๊ะ และพื้นที่ใกล้เคียงที่ได้พร้อมใจกันนำอาหารและเครื่องดื่มมาบริการฟรีแก่นักท่องเที่ยว นอกจากความหลากหลายของอาหารเครื่องดื่มแล้ว ในการเปิดเมืองกินฟรียังมีการประกวดอาหารและซุ้มอาหารเพื่อกระตุ้นให้แต่ละหมู่บ้านได้นำสิ่งที่ดีที่สุดมานำเสนอต่อนักท่องเที่ยวอีกด้วย การจัดงานในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรจำนวนหนึ่งล้านบาทและ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคือเทศบาลพะโต๊ะจำนวน หนึ่งแสน บาท องค์การบริหารส่วนตำบลพะโต๊ะจำนวน สี่หมื่น บาท องค์การบริหารส่วนตำบลพระรักจำนวน ห้าหมื่น บาท องค์การบริหารส่วนตำบลบางหวานจำนวน ห้าหมื่น บาท และองค์การบริหารส่วนตำบลปากทรงจำนวน ห้าหมื่น บาท อีกทั้งได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ หมู่บ้าน และองค์กรภาค รัฐ และภาคเอกชนตลอดจนพี่น้องประชาชนชาวพะโต๊ะร่วมกันจัดงานในครั้งนี้อย่างพร้อมเพรียงกัน วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอกราบเรียนเชิญท่านนพพร ดุสิตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรได้กล่าวเปิดงานกิจกรรมเปิดเมืองกินฟรีประจำปี สองพันห้าร้อย
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรได้กล่าวเปิดงานแล้วลำดับต่อไปครับก็จะได้แสดงสัญลักษณ์ประกอบพิธีเปิดงานนะครับเปิดเมืองกินฟรีที่พะโต๊ะประจำปี
ฟังเสียงครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับในงานเทศกาลล่องแพพะโต๊ะครับสำหรับบนเวทีพิธีการครับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมเปิดเมืองกินฟรีครับท่านนายกนพพร ดุสิตก็จะเทน้ำลงไปนะครับเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดกิจกรรมเปิดเมืองกินฟรีงานล่องแพพะโต๊ะเพื่อให้สายน้ำที่เทเทลงไปนะครับได้นำพาความรุ่งเรืองก้าวหน้าความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนมาสู่อำเภอพะโต๊ะแล้วก็ให้เราทุกคนทุกท่านมีความเย็นฉ่ำชื่นใจ บนเวทีพิธีการขออนุญาตครับทุกคน โอ้โหสวยงามสวยงามโบกไม้โบกมือโบกถ้วยด้วยโบกถ้วยด้วย ตอนนี้งานเปิดเมืองกินฟรีเปิดอย่างเป็นทางการแล้วครับ โอ้โหสวยงามมากๆพี่พรวดพี่เดีย ว่าไงทางโน้นพร้อมไหม พร้อมแล้วครับพร้อมพร้อมแล้วลุยได้เลย
เอาละครับก็ขอสวัสดีนะครับครับผมกับที่รอคอยครับผมตอนนี้ก็ต้องขอบอกพ่อแม่พี่น้องว่านะครับขณะนี้นะครับพอเริ่มเปิดงานเท่านั้นนะครับขณะนี้ที่ด้านหน้าเวทีของเราเมื่อกี้นะครับน้องน้ำครับโล่งครับตอนนี้เห็นพ่อแม่พี่น้องที่เดินรับอาหารครับผมครับอย่างเดี๋ยวขออนุญาต
เอาละครับ หลังจากที่ไปกินฟรี เปิดเมืองกินฟรีกันเรียบร้อยแล้ว ผมคำก็มานั่ง ดูบรรยากาศยามค่ำคืนกันนะครับว่า สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ ทองแดงขอกางเต็นท์ตรงนี้แล้วกัน ถ้าเพื่อนๆชอบยังไงก็อย่าลืมนะครับ ปีหน้ายังมีอีกมาได้เรื่อยๆ คลิปนี้เดี๋ยวปิดท้ายด้วยทองแดง ไปดูนะครับว่ายังมีอะไรให้ชมอีกนะครับ ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามรับชมทองแดงนะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าพบกับทองแดงใหม่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ แสงสียามค่ำคืน แล้วเจอกันใหม่ ปีหน้านะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แปดเจอกันที่พะโต๊ะเช่นเดิมเดี๋ยวปีหน้าทองแดงจะพาไปโน่นเลยล่องแพจริงๆจังๆสักที ลูกโตขึ้นมาหน่อยก็ค่อยยังชั่ว แล้วเจอกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ
หลังจากที่เราเที่ยวกลางวันกันมาแล้ว ตอนนี้บรรยากาศตอนกลางค่ำคืนนะครับ เรามาชมกันตอนกลางค่ำกลางคืน บรรยากาศเป็นยังไง นี่แหละครับ กางเต็นท์อยู่ด้านหลัง เป็นไงบ้างนี่ครับ พระเอกเรา สนุกไปเลย bye bye หน่อยเร็ว bye bye หน่อยเร็ว <laughs> สนุกครับ สนุกครับอิ่มด้วยสนุกด้วย บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดี ใครไม่มีโอกาสมาเดี๋ยวปีหน้าเชิญนะครับ